คือดีแท้ เอาขวดไปขายก็ได้เงินพร้อม เบิ่งเด้อ สิไปหานำหาขวดไปขายว่าซะ สันว่าบ่ได้แท้ละบ่ค่อยมีคนถิ่ม นี่ล่ะก็ย้อนพี่น้องบ่ค่อยมีคนถิ่ม เพราะว่ามันเป็นราคา ฉันก็ว่าอยู่
เดี๋ยวทำไมต้องใส่แว่นก่อน ทำไมต้องใส่แว่นก่อน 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 ทำไมต้องใส่แว่นก่อน
โอ้ย พี่น้อง ข้อยเลยหัวขวัญเจ้าของทั้งอยากอาย ยืนหยอดขวดอยู่ตั้งโดน จั่งฮู้จักว่าเจ้าของใส่แว่น ฉันละเขินอยู่ เขาเลยสิว่าฉันตาบอดบ่อีนี่ว่าติ <laughs> ผู้มานำกันก็บ่ท้วงก็บ่หยังกันแหน่จักหน่อยเด้นี่ก็ได้ ส่วนวิธีการใช้ว่าติ เฮาแลกแล้วแล้วนะ เฮาก็บอกว่าเสร็จแล้วจั่งซี้ มันก็สิออกมาเป็นใบสลิป คือจั่งใบเสร็จออกมาให้เฮานะคะ มันก็สิมีบาร์โค้ดแล้วก็จำนวนเงินอยู่ข้างล่างของมัน ยามเฮาก็ไปหาซื้อของซื้อหยัง ยามเฮาซื้อของแล้วแล้ว เฮาก็ยื่นใบนี้ พนักงานเขาก็สิสแกนปี๊ด มันก็สิเป็นลบกับค่าของเลยจ้า ใช้ง่ายมาก สะดวกเลิศ